สคเนี่ยดำเนินการตั้งกรรมการเพื่อสอบในรายละเอียด แล้วก็หากผิดว่ากันตามผิดถูกก็ตามถูกไป นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า หลายแสนชุดเนี่ยค้างไว้เนี่ยเราก็ไม่บริหารจัดการเลยก็มาสั่งใหม่ขายไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็สะสมกันมาอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหา
ไอ้ที่ไม่ตรง600ชุดนี่มันเป็นยังไงคะไม่ตรงกับอะไรอะ
ก็ไม่มาอาจจะ error เป็นไปได้เป็นอาจจะ error ก็เดี๋ยวก็ต้องหาทาง
คือตัวเลข
ตัวเลข แต่เดี๋ยวตอนนี้
ไม่ตรง
ของจริงกับตัวเลขที่ไม่ตรง ผู้ที่รับผิดชอบต้องรับผิดชอบ
อืม
ชุดหนึ่งก็หายไม่ได้ของหลวงมันจะไปหายได้ยังไง อย่าว่าแต่600ชุดเลย
600ชุดนี่คือหาย 600ชิ้นนี่หายหรือว่าอย่างไรหรือว่ายังไง
ชิ้น ชิ้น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  ชิ้น ก็วันนี้การตรวจ
ยอด
เป็นชิ้นเหรอ
กับ ที่นับไม่ตรงกัน
ยอดเนี่ยไม่ตรงกันสัก 600 พอ
แค่ 600 ชิ้น
ไม่ได้เป็นชุดใช่เป็นชิ้นใช่ไหม
600 ชิ้น เพราะฉะนั้น600 ชิ้นเนี่ยแต่ไม่ว่าจะกี่ชิ้นก็ตาม
ไม่เป็นชุดนะ
คนที่จะต้องรับผิดชอบ ก็มีอยู่แล้วก็คือเจ้าหน้าที่ store หรืออะไรก็ว่าไป ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ